ลิเวอร์พูลได้แชมป์เนี่ยเขาก็มีการจัดงานเฉลิมฉลองเกิดขึ้น แต่ มันก็เกิดเหตุการณ์เศร้าสลดเกิดขึ้นจนได้ค่ะ แต่โชคดีนะคะ โชคดีที่ไม่มีรายงานของผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ เพราะว่า อยู่ดีๆก็เกิดเหตุการณ์ที่มีรถคันหนึ่งพุ่งเข้าชนแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ขณะกำลังฉลองแชมป์ทำให้มีรายงานผู้ที่บาดเจ็บเนี่ยเกือบ50 คนเลยทีเดียว ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็มีการคาดการณ์กันว่าเอ๊ะมันจะใช่การก่อการร้ายหรือไม่ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ยืนยันนะคะว่าคาดว่านะบอกว่าคาดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการก่อการร้าย เพราะว่าผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจจับกุมได้เนี่ยเป็นคนในพื้นที่เองก็คือเป็นคนลิเวอร์พูลเองนี่แหละนะคะ เพราะว่าข่าวลือมันไปไกลขนาดที่ว่าเหตุการณ์นี้ไปเชื่อมโยงกับกลุ่มก่อการร้ายอิสลามิกเนี่ยนะคะ ดูเหตุการณ์กันนะคะ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่รถยนต์คันหนึ่งพุ่งเข้าใส่ฝูงชนแฟนบอลลิเวอร์พูลค่ะ ขณะกำลังฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกของทีมเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้มีรายงานของผู้ที่บาดเจ็บเกือบ50 คนนะคะ ในจำนวนนี้มีถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็มีอาการสาหัสด้วย หลังจากเกิดเหตุตำรวจได้จับกุมชายผิวขาวคนหนึ่งค่ะ เป็นชาวอังกฤษนะคะ เป็นคนลิเวอร์พูลเองนี่แหละ อายุ 53 ปีค่ะ เชื่อว่าน่าจะเป็นคนที่ขับรถพุ่งชนกลุ่มแฟนบอลครั้งนี้ไว้ได้ พร้อมกับยืนยันว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการก่อการร้าย แล้วก็เชื่อว่าผู้ต้องสงสัยคนนี้ลงมือเพียงลำพังค่ะ เจ้าหน้าที่รถพยาบาลกล่าวว่ามีผู้ได้รับการปฐมพยาบาลในที่เกิดเหตุเนี่ย 20 คนนะคะ มีผู้ที่ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาล 27 คน ในจำนวนนั้นมีเด็ก 4 คน แล้วก็มีผู้ใหญ่ด้วย แล้วก็มีเด็ก 1 คนที่อาการสาหัสด้วยนะคะ แล้วก็มีผู้ที่ติดอยู่ใต้ท้องรถ เจ้าหน้าที่ก็ต้องให้การช่วยเหลือในการที่จะดึงตัวออกมาเนี่ยนะคะ แต่ว่าในรายงานข่าวเนี่ยยังไม่มีใครที่ได้รับ เหตุการณ์นี้ไม่ได้ทำให้เกิดการเสียชีวิตนะคะ วิดีโอบนโซเชียลมีเดียเปิดเผยให้เห็นภาพของผู้คนถูกกระแทกจากรถที่ชนแล้วก็กระเด็น ขึ้นสู่อากาศ ขณะรถเนี่ยพุ่งชนเข้าใส่ฝูงชนนะคะ และเมื่อรถได้หยุดลง ฝูงชนที่เห็นเหตุการณ์และโกรธแค้นก็ได้กรูเข้าไปล้อมรถคันดังกล่าวแล้วก็ทุบกระจกรถค่ะ ขณะที่ตำรวจได้เข้าระงับเหตุการณ์เพื่อขัดขวางไม่ให้คนเข้าถึงตัวคนขับรถเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยตายแน่นะคะ เพราะว่ามันอุกอาจมากแล้วก็ผู้คนคงโกรธแค้นมากกับการกระทำในครั้งนี้ รองรักษาการรองผู้บัญชาการตำรวจเจนนี่ซิมส์นะคะแถลงว่าเขามองว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ใด ไม่ได้มีการตามหาผู้ต้องสงสัยเพิ่มเติม แล้วก็ไม่ได้เข้าข่ายว่าเป็นการก่อการร้ายด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เหตุการณ์การเฉลิมฉลองในครั้งนี้เนี่ยโอ้มีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งเด็กนะคะมาร่วมกันเฉลิมฉลองกันเต็มไปหมดแฟนบอลหลายแสนคนได้มารวมตัวกันเพื่อชมขบวนพาเหรดของทีมลิเวอร์พูลที่เดินทางผ่านใจกลางเมืองด้วยรถบัสเปิดประทุนพร้อมด้วยแชมป์ถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยตามรายงานของ BBC ที่อ้างพยานผู้พบเห็นเหตุการณ์บอกว่าเหตุรถชนเกิดขึ้นประมาณ 10 นาทีค่ะหลังจากที่รถบัสของนักเตะลิเวอร์พูลเพิ่งจะแล่นผ่านจุดนี้ไปนะคะเนี่ยพอรถแล่นผ่านปุ๊บเนี่ยนะคะผ่านไปเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นในขณะที่ผู้คนก็กำลังสนุกสนานมีความสุขกันอยู่เนี่ยรถคันนี้ก็ได้พุ่งเข้าชนนะคะตำรวจย้ำว่ากำลังสอบสวนอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นว่าเหตุจูงใจในการก่อเหตุในครั้งนี้คืออะไรค่ะพร้อมกับขอความร่วมมือไปยังประชาชนว่าอย่าคาดเดาหรือว่าไปเผยแพร่เนื้อหารุนแรงทางออนไลน์ ด้านดาวบาบูอดีตหัวหน้าตำรวจนครบาลลอนดอนให้สัมภาษณ์กับ BBC นะคะว่ากำลังพยายามที่จะควบคุมกระแสข่าวบนสื่อโซเชียลที่อาจจะไปเชื่อมโยงเหตุการณ์นี้กับการก่อการร้ายจากกลุ่มอิสลามิสต์ค่ะเพราะว่าถ้าหากว่าคนไปเชื่อแบบนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันจะเกิดเหตุการณ์ที่บานปลายเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ก็กำลังควบคุมข่าวลือแบบนี้ไม่ให้มันขจรกระจายไปไกลเพราะเขาเชื่อว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการก่อการร้ายนะคะ นายกรัฐมนตรีอังกฤษ เคียร์ สตาร์เมอร์ได้ทวีตลงบน X นะคะส่งกำลังใจให้กับผู้ได้รับบาดเจ็บและทุกคนที่ได้รับผลกระทบโดยบอกว่าภาพเหตุการณ์นั้นน่าตกใจมากค่ะเด็กๆและทุกคนควรจะสามารถเฉลิมฉลองให้กับวีรบุรุษของพวกเขาได้โดยปราศจากความสยองขวัญแบบนี้โดยเมืองลิเวอร์พูลมีประวัติศาสตร์อันยาวนานของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในยามวิกฤตและทั้งประเทศจะยืนเคียงข้างลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันกับสโมสรลิเวอร์พูลนะคะก็โพสต์ข้อความว่าความคิดและคำอธิษฐานของพวกเขาอยู่เคียงข้างทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ร้ายแรงในครั้งนี้เช่นเดียวกับพรีเมียร์ลีกก็ได้ออกแถลงการณ์คล้ายกันที่แสดงความตกใจกับเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวในลิเวอร์พูลค่ะ